คลังรถหรูของสาวแอฟ ทักษอรไม่เคยง้อผู้ชายรวยคลังรถหรูสาวแอฟที่สะสมมามากแล้วแหละค่ะตั้งแต่อายุ สิบแปด นู่นเลยต้องบอกว่าหลังจากที่คุณแม่แอฟ ทักษอรปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าเธอจะสวยวันสวยคืนแล้วค่ะเพราะว่าแต่งตัวหรือทำผมอย่างไรก็เป๊ะปังไปสมดทุกชุดเลยโดยงานนี้ทางด้านของสาวแอฟก็ออกมาโพสต์ภาพค่ะอย่างที่บอกเป็นการอวดลูกชายตัวล่าสุดก็คือรถสปอร์ตหรูคันงามในราคา ยี่สิบสาม ล้านเธอบอกว่าเป็นคนชอบขับรถสปอร์ตมากและเริ่มขับมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีโดยมีทางด้านคุณพ่อเป็นคนสอนให้และตั้งแต่เรียนมานั้นทางด้านแอฟก็เริ่มสะสมรถสปอร์ตให้ได้มากที่สุดค่ะนอกจากเธอเป็นแฟนคลับปอร์เช่ที่รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากพ่อคุณอนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญเป็นสถาปนิกระดับต้นๆของเมืองไทยเจ้าของบริษัทในการออกแบบคุณพ่อเองก็เป็นผู้ที่ได้สัมผัสปอร์เช่มาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวค่ะวันนี้เราเลยไม่พลาดค่ะพาทุกท่านมาส่องสำหรับคลังรถหรูของสาวแอฟ ทักษอรกันว่าจะใหญ่และกว้างขวางขนาดไหนลองมาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ